สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สำหรับภาพรวมตลาดวันนี้เนี่ยเรามอง SET Index น่าจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบเดิมนะคะ กรอบเดียวกับเมื่อวานนี้ที่แกว่งตัว หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า จุดนะคะ ก็ประเด็นในเชิงบวกเรายังคงมองจากปัจจัยภายในประเทศเป็นหลักนะคะ ก็คือเรื่องของการฉีดวัคซีนนะคะ ที่เริ่มต้นไปเมื่อวานนี้ที่เริ่มปูพรมไปทั่วประเทศนะคะ ก็ถือว่ายังเป็น catalyst ที่ดีนะคะ ในการผลักดันธีมเรื่องของ reopening play อยู่นะคะ เมื่อวานนี้ตัวเลขการเร่งฉีดวัคซีนเนี่ยถือว่าน่าประทับใจนะคะ สามจุดห้าหก แสนรายนะคะ ณ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ เป็นยอดสรุปเมื่อวานนี้ คือถ้าสามารถ keep rate การฉีดระดับประมาณ สามแสน กว่าๆรายต่อวันไปเรื่อยๆเนี่ยความหวังในเรื่องของ herd immunity เอ่อ ก็น่าจะมาได้เร็วขึ้นนะคะ จากเดิม Bloomberg เนี่ย based on การฉีดของเราประมาณ เก้าหมื่น รายต่อวันเนี่ย คิดว่าใช้เวลาประมาณ สามจุดสาม ปีนะคะ แต่ถ้าเราฉีดได้วันละประมาณ สามจุดห้า แสนถึง สี่แสนรายเนี่ย คิดว่าน่าจะได้ herd immunity ประมาณ เก้าถึงสิบ เดือนก็น่าจะได้แล้ว ตรงนี้ถือว่าเป็นปัจจัยในเชิงบวกที่ทุกคนคาดหวังนะคะ แต่ตัวแปรสำคัญที่จะเดินไปถึงจุดนั้นได้เนี่ย ก็คงจะเป็นเรื่องของความต่อเนื่องของการมาของวัคซีนนะคะ อย่างตอนนี้ล่าสุดเนี่ยวัคซีนที่เรามีอยู่ในมือเนี่ยคิดว่าในเดือนมิถุนายนนี้ยังไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ เพราะว่าเราได้ AstraZeneca มา หก ล้านโดสนะคะ ถ้าฉีดแบบนี้เนี่ย สิบหก วันก็หมด แต่เรามี Sinovac นะคะ อีก หกจุดห้า ล้านโดสนะคะ เพราะฉะนั้นตลอดเดือน มิถุนายนเนี่ยคิดว่า AstraZeneca บวกกับ Sinovac เนี่ยน่าจะยังเพียงพอการฉีดแล้วก็ได้เรทที่ประมาณ สามแสน กว่ารายต่อวันนะคะ ถ้ามีการเร่งฉีดไปเรื่อยๆเนี่ยน่าจะดี แต่ว่าในเดือนถัดๆไปเนี่ยต้องมีการส่งมอบของตัว AstraZeneca ได้อย่างต่อเนื่องนะคะ ตามเป้าหมายหรือว่ากำหนดการที่วางเอาไว้ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยในเชิงบวกที่จะดูดีต่อในอนาคตเรื่องของการเปิดเมืองแล้วก็การเปิดการท่องเที่ยวนะคะ ที่เรามีความคาดหวังกันค่อนข้างมากแต่ในช่วงสั้นเนี่ยปัจจัยในเชิงลบระหว่าง สัปดาห์นี้เนี่ยคิดว่าให้น้ำหนักกับเรื่องของ ตัวเงินเฟ้อของสหรัฐเป็นหลักนะคะ เป็นตัวแปรที่จะเข้ามาสร้างความผันผวนให้กับ ตลาดหุ้นนะคะ จากภายนอกเป็นหลักเลย เพราะว่า เรื่องของตัวเลข Core ซี พี ไอ ที่จะประกาศในเดือนในเดือนในวันพฤหัสบดีนี้นะคะ เวลาตามเวลาในประเทศไทยเนี่ยก็คาดการณ์ว่าน่าจะเร่งตัวขึ้นจาก เดือนก่อนหน้านี้นะคะ อย่างเดือนนี้เนี่ยตลาดคาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ที่ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ year on year ซึ่ง ก็เพิ่มขึ้นจากการ growth ของเดือนก่อนที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าถ้าดูนะตอนนี้เนี่ยการ react ของตัว bond yield สหรัฐอายุ สิบ ปีเนี่ยก็ยังทรงๆนะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ถือว่าอยู่ในช่วงของ low bound นะคะ ในช่วง สอง เดือนที่ผ่านมายังไม่ได้ดูตื่นเต้นมาก แต่ว่าถ้ากลับไปดู จับตาดูเรื่องของ reverse repo ที่เราเคยคุยให้ฟังกันไปแล้วนะคะเป็นการดึงเงินออกจากระบบของเฟดนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยตัวเลข outstanding ล่าสุดเมื่อวานนี้อยู่ที่ สี่จุดแปดหก แสนล้านดอลลาร์สหรัฐก็ยังอยู่ในระดับที่สูงอยู่เป็นการสะท้อนภาพการ ถอนเงินออกสภาพคล่องออกจากตลาดของทางเฟดนะคะอย่างเงียบๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คิดว่านักลงทุนอาจจะต้องการที่จะจับตาดูการ ทิศทางการการปรับนโยบายดอกเบี้ยหรือว่าการลด คิว อี ของเฟดในการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ในสัปดาห์หน้าอย่างใกล้ชิดเพราะฉะนั้นระหว่างทางก่อนที่จะไปถึงสัปดาห์หน้านี้เนี่ยตัวแปรสำคัญก็คือเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆที่ทยอยประกาศออกมานะคะน่าจะสร้างความอ่อนไหวให้กับตลาดได้พอสมควรเพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่าตลาดจะมีความผันผวนจากประเด็นจากปัจจัยภายนอกเป็นสำคัญนะคะวันนี้ก็เลยแกว่งไซด์เวย์ในกรอบไปก่อนนะคะ หุ้นที่เราเลือกเข้ามาสำหรับการเทรดในช่วงนี้เนี่ยเน้นเรื่องของ selective นะคะตัวที่ขึ้นไปเยอะก็อย่าเพิ่งไปไล่แต่ว่าตัวที่ยังดู laggard อยู่บนธีมหลักที่ยังดูเด่นนะคะอย่างเช่น reopening เนี่ยเราก็มองว่าน่าสนใจคือตัวที่ยังไม่ได้ขึ้นเยอะก็ยังดูน่าสนใจนะคะหรือว่าเป็น selective เอ่อเป็นปัจจัยเฉพาะตัวเข้ามานะคะวันนี้เราเลือกมาสองตัวนะคะตัวแรกเป็น เอ โอ ที แน่นอนที่สุดภาพค่อนข้างชัดนะคะว่า ได้อานิสงส์ในเชิงบวกจากความหวังในเรื่องของการท่องเที่ยวค่อนข้างมากเลยตอนนี้มีปัจจัยหนุนเข้ามาเป็นระยะต่อเนื่องเลยไม่ว่าจะเป็นเมื่อวานนี้ที่เริ่มเร่งฉีดวัคซีนได้อัตราการฉีดที่น่าประทับใจนะคะเมื่อวานนี้นายกก็เซ็นสัญญานะคะจะ ซื้อตัว Johnson แอนด์ Johnson นะคะตัววัคซีนเข้ามา ยี่สิบห้า ล้านโดสนะคะก็คิดว่าน่าจะเข้ามาในระยะต่อๆไปนะคะก็เป็นปัจจัยในเชิงบวกแล้วก็ยังมีข่าวเรื่องของเอ่อการดูมาตรการเราเที่ยวด้วยกันเฟสที่สามด้วยนะคะเพราะฉะนั้นล้วนแล้วแต่เป็นปัจจัยที่หนุนความเชื่อมั่นให้สามารถเปิดการท่องเที่ยวได้นะคะเสริมด้วยภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะคะที่มีแผนชัดเจนว่าวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้จะเริ่มต้นนะคะคือถ้าไปได้ด้วยดีเนี่ยยังมีแผนถัดไปอีกว่าจะเปิดอีกเก้าจังหวัดภายในหนึ่งตุลาคมนะคะแล้วก็ น่าจะมีความหวังในเรื่องของการเปิดประเทศได้ในเดือนในมกราคมหนึ่งมกราคมปีหกห้านะคะก็เป็นซีรีส์ที่ทุกคนต้องจับตามองนะคะสำหรับการมาของวัคซีนการเร่งฉีดแล้วก็การเปิดภาคการท่องเที่ยวซึ่งเป็นอุตสาหกรรมที่สำคัญมากนะคะสำหรับประเทศไทยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าตัว เอ โอ ที เนี่ยน่าจะได้ประโยชน์จากสถานการณ์ณตอนนี้อยู่นะคะก็เลยเลือกเข้ามาสำหรับการเทรดนะวันนี้นะคะตัวที่สองจะเป็นตัวสวัสด์นะคะ สำหรับตัวสวัสด์เนี่ยมีปัจจัยเฉพาะตัวนะคะเราคาดการเรื่องของความต้องการสินเชื่อน่าจะเร่งตัวขึ้นนะคะเนื่องจากเรากำลังเข้าสู่ช่วง การเพาะปลูกฤดูกาลใหม่นะคะแล้วก็ช่วงของการเปิดเทอมของเด็กนักเรียนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีโอกาสนะคะที่ ในช่วงดังกล่าวเนี่ยจะทำให้ความต้องการใช้สินเชื่อของผู้ปกครองต่างก็จะจะมีมากขึ้นนะคะเกษตรกรต่างก็ต้องการใช้เงินเข้ามามากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นสินเชื่อเร่งตัวขึ้นนะคะสำหรับตัวสวัสด์นะคะแล้วก็สำหรับความร่วมมือ synergy ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นตามมาหลังจากการร่วมมือกับตัวออมสินนะคะก็ร่วมทำธุรกิจกันเนี่ยถึงแม้ว่าช่วงแรกเนี่ยจะมี เรื่องของการขายหุ้นของบริษัทลูกออกไปนะคะก็จะทำให้ไม่สามารถคอนโซลงบเข้ามาได้นะคะสินเชื่อก็อาจจะหดตัวลงไปบ้างนะคะผลตอบแทนสินเชื่อก็อาจจะลดลงในช่วงแรกแต่ว่าเรามองว่าน่าจะเริ่มเห็นการฟื้นตัวได้แล้วนะคะสำหรับสินเชื่อของบริษัทลูกนะคะจากดอกเบี้ยในอัตราโปรโมชั่นนะคะก็คิดว่าน่าจะสนับสนุนภาพของการเติบโตของสินเชื่อของตัวสวัสด์ได้นะคะก็เลยเป็นตัวที่สองที่เราเลือกเข้ามาวันนี้นะคะฝากไว้สำหรับ เอ โอ ที แล้วก็สวัสด์นะคะส่วน Technical Pick เนี่ยเราเลือกสามตัวเป็น ซี พี ออล ซี เค แล้วก็ ที เอ ซี ซี ค่ะ
ค่ะก็มีอัปเดตนะคะตัวน้ำมันพืชไทยนะคะ ที วี โอ นะคะ <coughs> คาดว่าตัวปีนี้เนี่ยกำไรเนี่ยน่าจะมีลุ้นทำสถิติสูงสุดนะคะปัจจัยที่เอื้อต่อกำไรที่จะดีเนี่ยก็มาในเรื่องของสถานการณ์การเพาะปลูกเนี่ยที่ยังเอื้อต่อตัวราคาถั่วเนี่ยให้ปรับเพิ่มขึ้นได้นะคะเอ่อหลักๆก็มีอย่างเรื่องอุปทานที่ตึงตัวนะคะแล้วก็ปีนี้เองต้องบอกว่าตัวพื้นที่ทั้งข้าวโพดแล้วก็ถั่วเหลืองก็ต่ำกว่าที่คาดไว้นะคะอากาศที่แห้งแล้งนะคะก็ทำให้ยิวลดลงนะคะแล้วก็อีกประเด็นนึงก็คือในเรื่องของ ราคาข้าวโพดที่เพิ่มขึ้นนะคะทำให้ตัวเกษตรกรเองเนี่ยก็หันไปปลูกข้าวโพดแทนถั่วเหลืองนะคะ เอ่อเนื่องจากว่าตัวข้าวโพดเนี่ยให้ผลตอบแทนที่ดีกว่านะคะแล้วก็ในเรื่องของตัวหากมาดูในเรื่องของตัวราคาน้ำมันเองเนี่ยน้ำมันถั่วเหลืองเนี่ย พบว่าก็ยังได้ปัจจัยสนับสนุนจากราคาน้ำมันปาล์มนะคะซึ่งต้องบอกว่าเป็นพืชทดแทนกันเนี่ยก็ที่มาเลเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างดีนะคะแล้วก็สต็อกน้ำมันปาล์มของไทยเนี่ยที่อยู่ในระดับต่ำเองเนี่ย ทำให้ตัวน้ำมันเหลืองเนี่ยลดแรงกดดันด้านราคาขายไปด้วยนะคะ <coughs> สำหรับปีสองห้าหกสี่เนี่ย เอ่อคาดการณ์ว่าปีนี้เนี่ยกำไรน่าจะเพิ่มขึ้นได้ year on year นะคะแต่ว่าจะไปลุ้นว่าจะทำสถิติสูงสุดได้เนี่ยอาจจะต้องรอดูใน ช่วงที่ผลผลิตของ <coughs> โทษนะคะสหรัฐออกมานะคะก็อยู่น่าจะอยู่แถวๆนี้นะคะว่าพื้นที่การเพาะปลูกเป็นยังไงความแห้งแล้งเป็นยังไงนะคะก็จะทำให้ตัวราคา <coughs> เพิ่มขึ้นได้นะคะ เอ่อโดยต้องบอกว่าไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังมองก็ยังมองว่าเป็นไตรมาสที่ดีที่สุดของปีนี้นะคะแม้ว่าคาดว่าช่วงที่เหลือของปีเนี่ยราคาจะดีขึ้นนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตัวต้นทุนวัตถุดิบก็เพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันนะคะซึ่งจะเริ่มเห็นตั้งแต่ไตรมาสสองเนี่ยตัวต้นต้นทุนวัตถุดิบเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะราคาขายเนี่ยเพิ่มอยู่ประมาณสัก สิบสามถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ quarter on quarter นะคะก็ทำให้ภาพ margin เนี่ยจะอ่อนลงนะคะแล้วก็เริ่มจะเห็นในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นตามนะคะช่วงที่เหลือของปีอย่างที่บอกก็ต้องลุ้นนะคะว่าจะทำสถิติสูงสุดได้ไหมนะคะในเรื่องของกำไรนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ปีนี้เนี่ยมองว่าอาจจะไม่ได้แบบดีมากนักนะคะ เนื่องจากว่าปีนี้เป็นปีแรกที่ทาง ที วี โอ เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องวิธีการขายนะคะ ด้วยการลดการขายในกลุ่มฟาร์มลง แล้วก็หันไปขายให้กับกลุ่มผู้ผลิตอาหารสัตว์มากขึ้นนะคะ ในส่วนนี้เนี่ยต้องบอกว่าดีในเรื่องของการล็อกในเรื่องของทั้งปริมาณการขายที่ค่อนข้างแน่นอนนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่อาจจะเป็นข้อไม่ดีก็คือเรื่องการจำกัดส่วนต่างกำไรให้แคบลงได้นะคะ ปัจจุบันเนี่ยทางบริษัทเนี่ยก็มีล็อกราคาถั่วไว้จนถึง quarter สามเนี่ยประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทางฝ่ายมีปรับในเรื่องของกำไรสุทธิเพิ่มขึ้นนะคะ เป็นกำไรสุทธิในปี หกสี่เนี่ยเพิ่มขึ้น ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year อยู่ที่ สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า ล้านนะคะ ภายใต้ยอดขายเนี่ยเพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ อยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด ล้านนะคะ ตัว ที วี โอ เนี่ยต้องเป็น หลักๆเนี่ยก็คือในเรื่องของ dividend yield ที่ค่อนข้างดีนะคะ ผลตอบแทนปันผลเนี่ยครึ่งปีแรกเนี่ยคาดว่าจะจ่ายปันผลได้บาทหกสิบห้าสตางค์นะคะ yield ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทั้งปีเนี่ย คาดว่าจ่ายที่ สองบาทหกสิบห้าสตางค์นะคะ yield ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัว ที วี โอ <coughs> ทางฝ่ายปรับเพิ่มคำแนะนำเป็นซื้อนะคะ ราคาพื้นฐาน สามบาทสามสิบแปดจุดสองห้า นะคะ
ค่ะ ต่อที่ ซี พี เอ็น นะคะ ก็เมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็นฤกษ์ดีนะคะสำหรับการเริ่มต้นฉีดวัคซีนทั่วประเทศนะคะ ก็มองและเป็นบวกต่อจิตวิทยาการลงทุนนะคะ จากภาพรวมเศรษฐกิจเนี่ยคาดจะฟื้นตัวขึ้นนะคะ ซึ่งก็จะช่วยหนุนผลดำเนินงาน ซี พี เอ็น นะคะ คาดดีขึ้นจากวิถีชีวิตที่กลับมาเป็นปกติอีกครั้งนึงนะคะ นอกเหนือจาก traffic การเดินห้างนะคะ ที่เราก็คาดว่าจะดีขึ้นนะคะ หลังจากทุกอย่างคลี่คลายแล้วเนี่ยในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้เองนะคะ ทางด้าน ซี พี เอ็น ก็มีการวางแผนที่จะเปิดศูนย์การค้าใหม่นะคะ อีกสองแห่งนะคะ ก็คือเซ็นทรัลพลาซ่าอยุธยานะคะ ในช่วงของปลายไตรมาสสามปีนี้นะคะ แล้วก็เซ็นทรัลศรีราชาในช่วงของต้นไตรมาสสี่นะคะ อีกทั้งก็ยังคงมีการเปิดเผยแผนการลงทุนใหม่นะคะ ที่คาดจะมีต่อเนื่องนะคะ ซึ่งก็ เราจะเห็นหลักๆเลยก็คือเป็นในส่วนของโครงการ Mixed Use ขนาดใหญ่สองแห่งนะคะ ที่ก็จะทยอยเปิดในช่วง สี่ถึงห้า ปีข้างหน้านะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวบริเวณสีลมนะคะ ตรงดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนะคะ แล้วก็ตรงบริเวณสถานทูตอังกฤษเดิมนะคะ ที่มีเพิ่งมีการเปิดเผยแผนการลงทุนไปนะคะ ถึงแม้ภาพแนวโน้ม Q เอ่อช่วงครึ่งปีแรกนะคะ จะเห็นว่ายังคงถูกกดดันจากโควิด สิบเก้า นะคะ แต่ด้วยประเด็นบวกนะคะ จากการเร่งฉีดวัคซีนทั่วประเทศเนี่ยก็คาดจะส่งผลทำให้ในส่วนของภาพของครึ่งปีหลังเนี่ยดีขึ้น half on half นะคะ โดยเบื้องต้นทางฝ่ายก็ยังคงกำไรสุทธินะคะ ปี หกสี่ อยู่ที่ เก้าพันสามร้อยสี่สิบสี่ ล้านนะคะ แล้วก็คงคำแนะนำทยอยซื้อนะคะสำหรับราคาพื้นฐานปี หกสี่ ซี พี เอ็น เนี่ยเราประเมินไว้อยู่ที่ ห้าสิบหก บาทค่ะ
ค่ะสำหรับตัวเมกานะคะ เนื่องจากสถานการณ์การเมืองในพม่าที่ยืดเยื้อนะคะ ก็ทำให้การขนส่งแล้วก็นำเข้าสินค้ารวมถึงการกระจายสินค้าล่าช้านะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามบริษัทก็มีตัว warehouse เป็นของตนเองนะคะ ก็ประกอบกับธุรกิจยานะคะ ตัวยาเองก็นับเป็นสิ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิตนะคะ แล้วก็ตัวเมกาเองก็จำหน่ายครอบคลุมพื้นที่มากกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทั้งนี้เรามองว่าการเมืองพม่าน่าจะกระทบกับเมกาเพียงเล็กน้อยนะคะ ก็มีแนวโน้มที่จะออกผลิตภัณฑ์กัญชากัญชงแบบเม็ดแล้วก็เครื่องดื่มนะคะ โดยปัจจุบันอยู่ระหว่างรอความชัดเจนทางด้านกฎหมายนะคะ แล้วก็ทำ อาร์ แอนด์ ดี เพิ่มเติมนะคะ สำหรับแนวโน้มธุรกิจนะคะ ยังคงเติบโตได้ดีนะคะ โดยแม้ว่าจะได้รับผลกระทบบ้างจากพม่านะคะ จากสถานการณ์การเมืองนะคะ แต่ซึ่งคิดเป็นประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายนะคะ แต่ว่าคาดจะได้รับการชดเชยจากธุรกิจ Mega We Care นะคะ เนื่องจาก ผู้บริโภคปัจจุบันที่หันมาใส่ใจแล้วก็ดูแลสุขภาพกันมากขึ้นนะคะ ทำให้ตัวของอาหารเสริมแล้วก็วิตามินบำรุงสุขภาพขายดีนะคะ โดยเฉพาะช่วงของโควิดนะคะ ทั้งนี้ทางฝ่ายยังคงประมาณการกำไรเดิมนะคะ ราคาพื้นฐานที่ สิบสองบาทห้าสิบ คงคำแนะนำซื้อค่ะ
ค่ะในส่วนของตัวราคาทองคำนะคะก็จะเห็นได้ว่าราคาทองคำเนี่ยมีการฟื้นตัวกลับขึ้นมานะคะต่อเนื่องสองวันแล้วก็เช้านี้เนี่ยมีจังหวะที่ rebound ขึ้นมาได้ต่อในระดับ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญสหรัฐต่อออนซ์นะคะ มองในส่วนของปัจจัยหนุนนะคะที่กลับเข้ามาก็คือการอ่อนค่าลงต่อเนื่องของดอลลาร์สหรัฐนะคะตัวดอลลาร์ index เนี่ยก็ เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยลงไปทำจุดต่ำสุดที่ระดับ แปดสิบเก้าจุดเก้าหนึ่ง นะคะแม้ว่าช่วงเช้านี้เนี่ยกลับขึ้นมาเหนือระดับประมาณ เก้าสิบ จุดนะคะแต่ว่าก็มีทิศทางที่อ่อนค่าลงจากในช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วนะคะ นอกจากนี้เองเนี่ยในส่วนของตัว ยู เอส Bond Yield อายุ สิบ ปีนะคะก็ยังทรงตัวใกล้ระดับต่ำสุดในรอบกว่า สาม สัปดาห์นะคะก็อยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรงนี้เรามองในเรื่องของการตอบรับจากความเห็นจากการหารือของรัฐมนตรีคลังนะคะของสหรัฐนายเจเน็ตเยเลนแล้วก็ประธานาธิบดี สหรัฐนายโจไบเดนนะคะเรื่องของตัว ไบเดนแพ็กเกจมูลค่ากว่า สี่ ล้านล้านเหรียญสหรัฐนะคะซึ่งถูกมองว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อสหรัฐแต่ว่าก็จะทำให้เกิดในเรื่องของเงินเฟ้อแล้วก็อาจจะทำให้เกิดการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะตรงนี้แต่เรายังมองว่าการที่ดอลลาร์สหรัฐแล้วก็ในส่วนของตัวบอนด์ยิลด์ที่ย่อตัวลงมาตรงนี้เนี่ยในช่วงสั้นก็ยังน่าจะเป็นแรงหนุนกับตัวราคาทองคำต่อนะคะแม้ว่าก็ถ้าดูแล้วเนี่ยในส่วนของ ตัวนักลงทุนในตัว อี ที เอฟ ทองคำนะคะ เอส พี ดี อาร์ เนี่ยยังเห็นการปรับลดการถือครองทองคำลงอีก ห้าจุดแปดสาม ตันเมื่อวานนี้นะคะก็คงจะต้องจับตาการเคลื่อนไหวของเอ่อนักลงทุนในกลุ่มที่เก็งกำไรในส่วนของตัว อี ที เอฟ เองแล้วก็ในส่วนของตัวตลาดฟิวเจอร์ทองคำซึ่งเมื่อวานเราก็คุยไปแล้วนะคะในเรื่องของเอ่อการที่เห็นการปรับลดสถานะในในฝั่งรองลงมานะคะ เอ่อในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญนะคะอาจจะเป็นปัจจัยที่เอ่อตรงนี้เนี่ยถ่วงในเรื่องของการปรับขึ้นของราคาทองคำได้ต่อนะคะ ก็มองในเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐที่จะประกาศในคืนวันพฤหัสนี้นะคะทั้งจะเรื่องของตัวเลข Core ซี พี ไอ แล้วก็ตัว ซี พี ไอ เองนะคะคาดการณ์ว่าตัวเลขในเดือนพฤษภาคมเนี่ย เอ่อเทียบจากเดือนเมษาเนี่ยมีแนวโน้มที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ก็ตรงนี้เลยมองว่า ทำให้นักลงทุนเนี่ยชะลอในเรื่องของการที่จะกลับเข้าถือทองคำส่วนหนึ่งเหมือนกันนะคะเพื่อรอในเรื่องของความชัดเจนจากรายงานตัวเลขเศรษฐกิจแล้วก็หาสัญญาณต่อเนื่องนะคะในเรื่องของนโยบายทางการเงินของเอ่อธนาคารกลางสหรัฐซึ่งจะมีการประชุมในสัปดาห์หน้านะคะ ก็เลยทำให้มองว่าสำหรับระยะสั้นเนี่ยอาจจะเห็นการแกว่งตัวขึ้นของราคาทองคำแต่ว่าจะยังติดแนวต้านแถวระดับ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ก่อนนะคะในเบื้องต้นแล้วก็แนวรับเนี่ยเรามองแถวระดับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า นะคะส่วนคืนนี้เนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจที่จะ น่าจับตาก็คือเรื่องของตำแหน่งงานที่เปิดรับนะคะในฝั่งสหรัฐก็คงจะต้องดูว่า หลังที่ตัวเลขในภาคแรงงานในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยออกมาก็ดูเหมือนว่าจะชะลอกว่าที่ตลาดเนี่ยมองเอาไว้นะคะในเรื่องของตำแหน่งงานที่เปิดรับเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะก็คิดว่าในส่วนของราคาทองคำเนี่ยอาจจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างจำกัดนะคะมีโอกาสที่จะปรับขึ้นได้บ้างแต่ว่า แนวต้านที่ให้ไว้เนี่ยก็ไม่น่ายังไม่น่าจะผ่านขึ้นไปนะคะส่วน จี โอ เอ็ม สองหนึ่ง เนี่ยตรงนี้เนี่ยยังเทรดเป็นพรีเมียมเหนือราคา spot อยู่ประมาณสองเหรียญนะคะดังนั้นเนี่ยกลยุทธ์การลงทุนเราจึงแนะนำเป็นการ trading long นะคะสำหรับระหว่างวันนะคะก็กรอบการเทรดนะคะ จี โอ เอ็ม สองหนึ่ง เนี่ยให้ไว้ที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง นะคะก็เป็นการเก็งกำไรในฝั่งรองในช่วงสั้นๆนะคะ ค่ะทั้งหมดนี้ก็เป็นในส่วนของภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดทองคำในวันนี้ค่ะ